ไปไสมื้อนี้สิไปไส
ไปเก็บผักขี้เหล็กกับยานาง แต่ว่ามันคือบ่มีหยอด ว่าจะสาวหวงเลย
ไสสิมีใบขี้เหล็ก
อืมมีต้นหนึ่ง
หึ
แต่มันบ่มียอด
ใช่ล่ะ
ห่างกัน
มันบ่แม่นใบขี้เหล็กนั่นน่ะ
เออ นั่นแหละ
<laughs> ใบขี้เหล็กมันตายเลยครับ
นู่นหรือเปล่า
มี มีแต่ดอกมันน่ะ
ยายสาวไหนผักขี้เหล็กอะไม่เห็นมี
เออมาเด้อพี่น้องเด้อเก็บเอ่อใบขี้เหล็กนี่ ไม่คั่วไม่คั่ว เอาไปแกงเนาะ
ไม่เคยกินหรอกมัน
ดอกมันก็แซ่บคือกัน
เคยจะกินหมาค่ะ
หมากขี้เหล็กเนี่ย <laughs> นี่หมากแห้งมันเนี่ย นี่ดอกมันเนี่ยนะแกงแซ่บนี่
คืนนี้เออว่านนี่ ดอกคอ
อืม
ลองมันก็ออมได้บ่แม่
ได้ เอากินดอกมันนี่นะแซ่บ
บ่เคยนะ ตามมาทำไมเนี่ยดอกอยู่ที่ไหนบ้านยายสาวไม่เห็นจะมีเลยนั่นตาเอาดอกมันนะ
นี่ไงใบ ทำไมต้องเอาดอกอ่ะ
อ้าวก็ไม่มียอด
นี่ยอดมันนี่นี่นี่
ยอดทำไมไม่มีเนี่ย
เก็บปนกันไปแล้ว
อืม
นี่ก็ออมได้ใช่ไหม
อ่า
ยอดมันมีดิแต่ว่ามันอยู่สูง
นี่ไง เนี่ยยอดมันอ่ะ
เก็บผักขี้เหล็กข้างทางเนี่ยไปแกงกินมันนี่
ช่วงโควิด
โควิดเป็นเหตุ อุ้ยยังกินนะเด้อวันนี้เด้อ กินผักกินยาไปสิละ
นี่ไงดอกมันอ่ะ
นี่ นี่นี่เอานี่แหละเนี่ย เออ เพื่อจะส่งอันนี้ผักเนี่ยนี่ ชีไร่เหรอ นี่ใบอ่อนๆอ่อนๆ
มือมือ
นี่แหละ
แม่ดึงว่าจะ
เดี๋ยว
ตาบ้านที่สาวมันไม่ใช่ต้นนั้นนะ มันไม่ใช่ต้นอันนี้ เอ้า เออตาเก็บได้ ปิดไว้ ปิดกล้องแล้วก็ดึงมา
ขาผักขา
โอ้ยไม่เหงา ตัวนั้นไม่เหงา เอาใส่น้อยหนึ่งสักครู่นะ
ไม่เก็บฟังหน่อย
สู้สิ เอาอีกเลย ตากล้องไปก่อน
นี่ ผักขาเหนียวนี่นี่
โอ้
มันอ่อนเนี่ย
ราคากินมันอ่อน นี่เหรอ นี่แหละ
เอา
นี่แหละ
เอาย่างกันพุ่น
ตรงนี้นะต้องไปเก็บเอาคนมาเลย นี่มันเอง
มี นี่เดี๋ยวนี่ เอาสมันหอมๆนี่ก็พอ ต้องใส่หลายดอก
เขาจะหนังอยู่พูด เดี๋ยวจองหน่อย จอง
ลมแห้งเลยว่ะ เอาใส่
กัดดีเนาะ
ใส่เก็บนี่ก็
จะเชื่อมจ้า
นี่ ผักขา แมงไหม้มันกินเบิดเลย เนาะคือเขาเก็บแล้วเนาะ
ไปเก็บจะนั่งเอามือเนาะตอนนั้นเด้เนาะ ไปเก็บจะนั่งพูด
ไปเก็บยานาง พี่น้องเก็บมาแล้วก็เฮาก็มาต้ม ต้มให้มันจืดก่อน ต้มไปเรื่อยๆจนเซาขมหมดอะ เดี๋ยวเราสิไปเก็บยานางซ่ามันจืดเนาะ เก็บยานางถ่า นี่พี่น้องมาฮอด ปลายานางข้างบ้าน เก็บบ่ยาก ไก่นี่ นี่หัวนี่ จักอึดใบยานาง อ่อมขี้เหล็ก อ่อมอ่อมอ่อม อึดบ่อยากใบยานาง อืม เห็นบ่เนี่ย โอ้ยมืดมืดมืด ประเทศไทยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่เบิดบ่อยาก ข้างหัวเนี่ย หลายคัก อืมคือสูงแต่เด้อ นี่ โหดเลย หลายแต่ว่า แต่ใบใหญ่ๆ หลายคัก อือหือ เก็บไปตำใส่ขี้เหล็ก จังแซ่บ ถ้าแกงซื่อบ่แซ่บเลยขี้เหล็กต้องใส่ใบยะนาง ขาดยะนางบ่ได้เลย ใส่แกงหน่อไม้แล้วตำแล้วแต่ใส่เนาะ ใส่ข้าวเบื่อพร้อม จั่งสิแซ่บ พอแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่หลายนี่ ถุงใหญ่ เก็บข้าวเดียวนะ อ๋อลองกองต้นนี่ กำลังสุก เบิ่งเลย ว้า ลึกแต่ว่า พู้นน่ะ อืม เบิ่งจักหมากเบิ่ง อืม กองปลาเว้ย หวานด้วย เด้อพี่น้องเด้อ ตำแล้วก็มาต้ม มาแกงบัดนี้ นี่แกงขี้เหล็ก แกงอ่อมบ้านเฮานี่ แซ่บๆดอกมัน ทั้งดอกทั้งใบทั้งยอด เก็บมามื้อเช้านี่ ตำยะนางใส่ข้าวเบื่อ มีขาหมูน่ะ ใส่ไปเลย อืม อย่างแซ่บ นี่ใส่ผักขาเข้าไปบัดนี้ อ่อมขี้เหล็ก ใส่ขาหมู อืมคือหอมแต่ละ หอมหุยหุยเลย อืม <laughs> พร้อมเสิร์ฟไปปิดไฟ เอ๊บ
มันจะรู้
อื ม
จะมาว่างยังไปว่างพูน
อยู่ใส่ล่ะ
วัดจะนั่งแล้วนะ
เจ้าขุนที่ไหนลูกหลงอันนี้เนาะ
อืม ตำหุงตะเวนเพิ่นบ่เนี่ย
ต้องบอกแล้วว่าลูกหลงเนาะ
อืม เมื่อไหร่จะบอกคุณจีน ซ่อนมาซ่อน
ลูกหลงอะ
เต็มเชียววันเนี้ยนางเอก
เดี๋ยวน้องมาใส่รถเข็นนี่เอาเข็นมา
เจ๊ ถ่ายทุกวัน
อ่าเส้นแซ่บเส้นแซ่บ
เต็มไม่เต็มก็ถ่าย
มาเร็วมาเร็ว เนี่ยมากินข้าวก่อน
บอกอิ่มแล้ว
ลองกินข้าวเหนียว
หน่อไม้คือกันเนี่ย
โอ้ยอิ่มอ่ะอิ่มมาก
ทีมงานทีมงานกินสร้างเบิดโตเนี่ย
ชอบกินเกี๊ยว
เร็ว
ถ่ายหรือยังนี่
ไปกินไปกินเนี่ย
อิ่มอ่ะเพิ่งกินข้าวแล้วก็ออกมา
อยากแซ่บ
พี่ดอนตัดต่อไหมเนี่ย
นี่กินข้าวแล้ว
อืม
ไงเป็นไรเนี่ยฮะ เนี่ยเป็นไรเนี่ย
ให้พี่น้อยกินข้าวก่อน นั่งก่อน
ไม่แอวทำไมเนี่ย
จะไปบ้านน้องกัน
ตั้งนาน น้องกันอยู่น่ะไกลไหม ไปรับ
ไม่รู้ บ้านยายแมวไง
บ้านบ้านยายแมว ไปส่งหน่อย
ไปส่งหรือไปรับ
ไปไป
ไป
แป๊บนึง